เอาพันนี้เอายังเอาบองไม่ลูกไผ่ดอก
ยูกิเพ็ญผกาถึงได้เป็นนางเอกหมอลำคณะนามวิหคทราบไหมครับว่าโอกาสเนี่ยได้ทราบเลยครับจากทั้งสื่อเด็กแล้วก็ตั้งใจโดยที่นกพงศกรเนี่ยก็ให้
ขอดมเมืองก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเมืองก่อนเดี๋ยวดีงามงอนละมีแฟนเราไปมีละไปละมีแฟนเราไปมีมีละไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาใดบ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยเสียงคนโสดหน้าเวทีนะครับ
โสดแบบนี้ผัวมาเที่ยวขอเสียง
<laughs> ขอบคุณครับเอายังเอาบอมเป็นลูกไผ่ดอกขึ้นมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละ